ปล่อยสิ
อย่าอย่า
ปล่อย
อะไรเนี่ย
ปล่อย โอ้ย ปล่อย ปล่อยสิ
เดี๋ยวผมไปดูทางนู้นเองครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปดูทางนั้น
เชิญครับคุณตำรวจ
ไป
เมฆรออยู่หลังวัดนะคะ
อยู่ไหน
ผมรออยู่หลังโบสถ์
จะเข้าไปร้องไหน
ทำไมนายถึงบอกตำรวจไปแบบนั้น
กูไม่มีเวลาอธิบายแล้ว เอาปืนมาให้กูก่อน
คุณแบงค์เจอไหม
ไม่เจอครับ
ผมก็ไม่เจอครับ
ผมยังไม่ได้ไปหาแถวหลังโบสถ์
เอาปืนมาให้กู
นาย
มึงเอาปืนมาให้กู
นายนายจะทำอะไรอ่ะ นายจะทำอะไร
ปล่อยสิ
อย่าอย่า นายทำอะไรเนี่ย
ปล่อย โอ้ย ปล่อย ปล่อยสิ เสียงมาจากฝั่งโน้น ไปเลยไปพี่ไปเร็วเร็วเร็ว
จุดร้อยยี่สิบห้าด้านหลังเปลี่ยน
นายทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
อายุ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณชยุทธ
ไอ้เมฆมันยิงผม
แล้วไหนไอ้เมฆ อาพูดความจริงมาดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อาเกือบจับมันได้แล้วแบงค์ แต่ว่ามันหนีไปก่อน มันหนีไปทางนั้นนะครับคุณตำรวจ
ไปตามจับมาให้ได้ พาคุณชยุทธไปโรงพยาบาลเร็ว
แจ้งรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุด่วน
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลางภาพจำของเรามันคงต่างกัน